ครับในวันนี้กลุ่มผมก็จะมาสอนลง Ubuntu ลงใน VirtualBox ครับ โดยสาเหตุที่เราต้องมี VirtualBox นะครับ เพราะว่า VirtualBox เป็น ซอฟต์แวร์ที่ทำให้เราสามารถสร้าง VM หรือ Virtual Machine ได้ ซึ่ง เอาไว้จำลองระบบปฏิบัติการต่างๆ ซึ่งจะเป็นในการดาวน์โหลด Ubuntu ของเราครับ ซึ่งอย่างแรกมาก็ไปดาวน์โหลด VirtualBox กันก่อนเลยครับ ซึ่ง ในการดาวน์โหลด VirtualBox ครับ ก็ให้ไปที่เบราว์เซอร์อะไรก็ได้ครับ จากนั้นก็กรอก ลิงก์ที่ผมได้แนบไว้ให้ใน ได้ใส่ไว้ในสไลด์ตามนี้เลยครับ ก็ กรอกลิงก์ตามนี้เข้าไป จากนั้นพอกรอกเสร็จก็ไปกดดาวน์โหลดครับ กดปุ่มดาวน์โหลด พอดาวน์โหลดเสร็จครับ ก็ให้รันไฟล์ .exe ที่เราได้ดาวน์โหลดมาเมื่อกี้นี้ จากนั้นก็กด next ครับ แล้วก็กด next ไปเรื่อยๆครับ กด next อีก จากนั้นพอ next หรือตั้งค่าอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ให้ไปกด install ครับ กด install เสร็จก็กด finish ครับ เพื่อเป็นการบอกว่าเสร็จสิ้นการดาวน์โหลดนะครับ จากนั้นพอดาวน์โหลด VirtualBox เสร็จแล้วเราก็ไปดาวน์โหลด Ubuntu กันต่อได้เลย โดยวิธีการติดตั้ง Ubuntu ครับก็เหมือนเดิมครับ เข้าไปที่เบราว์เซอร์อะไรก็ได้ครับ จากนั้นก็ ใส่ ลิงก์ HTTP ตามไปเลยครับ ก็พอใส่เสร็จก็กดดาวน์โหลดครับ กด ดาวน์โหลด LTS เวอร์ชัน LTS ก็คือย่อมาจาก Long Term Support ครับ ก็ แปลว่ามันจะสนับสนุน support เราระยะยาว ก็กดได้เลย จากนั้นพอดาวน์โหลดเสร็จก็ เมื่อกี้สาธิตการกดออกมา พอดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บก็มา สร้าง Virtual Machine กันต่อได้เลย ซึ่งก็ไปทำการเปิด VirtualBox ของเรานะครับ จากนั้นก็ พอเปิด VirtualBox เสร็จปุ๊บเองมันก็จะโชว์หน้าต่างแบบนี้ครับ ก็ให้เรากดคำว่า new ครับในการสร้าง Virtual Machine ตัวใหม่ของเราที่เรากำลังสร้างขึ้น จากนั้นพอกด new เสร็จปุ๊บมันก็จะขึ้นหน้าต่างนี้มาบอกให้เราใส่ชื่อแล้วก็จะเก็บไว้ในโฟลเดอร์ไหนของเรา เราก็ตั้งไปเลยครับอย่างอันนี้ผมตั้งให้ว่าเป็น Ubuntu นะแล้วก็เก็บไว้ใน drive E ที่ชื่อว่า Ubuntu Data จากนั้นพอเราเลือก แล้วก็ setting ไปเสร็จแล้วก็กด next ครับ พอกด next เสร็จปุ๊บก็ให้ ตั้ง username กับ password ครับที่เรา อยากตั้งครับ จากนั้นพอ เขียน username แล้วก็ password เสร็จก็กด next ได้เลยครับ กด next จากนั้นก็มันก็จะมีให้เราเลือกว่าเราจะให้มันมี memory เท่าไหร่ แล้วก็ใช้ CPU เท่าไหร่บ้าง ก็เลือกตามที่เราอยากให้ใส่เลยครับ จากนั้นพอเลือกเสร็จก็กด next ครับ แล้วก็เลือกขนาด ไดของเราว่าเราจะให้มันขนาดเท่ากับ เท่าไหร่ เลือกเสร็จก็กด next ครับ กด next เสร็จปุ๊บมันก็จะโชว์หน้านี้มาเป็นการสรุปว่า เราทำอะไรไปแล้วบ้าง ก็อย่างเช่นนี้ก็ตั้ง virtual machine ว่าชื่อ Ubuntu นะอยู่ในโฟลเดอร์นี้นะ แล้วก็พอเราดูสรุปเลยเรียบร้อยเสร็จแล้วก็กด finish ได้เลยครับ พอกด finish เสร็จปุ๊บก็ virtual machine ที่เราสร้างไว้ก็จะมาอยู่โผล่ตรงนี้ครับ ก็ ถ้าเราจะรัน virtual machine ก็มากดตรงนี้แล้วก็กด start ได้เลยครับเพื่อเป็นการรัน virtual machine พอเราเปิด Virtual Machine ก็ปล่อยให้มันรันสักแป๊บนึงครับ มันก็จะโผล่หน้าต่างนี้มา พอโผล่หน้าต่างนี้มาครับ เราก็ไป ดาวน์โหลด Ubuntu ได้เลยครับ ก็วิธีการดาวน์โหลดก็ install ครับ แล้วก็กด next กด next ไปเรื่อยๆครับ ก็ finish ก็อันนี้ก็เสร็จสิ้นไปแล้วครับสำหรับการดาวน์โหลด Ubuntu กับ ดาวน์โหลด VirtualBox แล้วก็สร้าง Virtual Machine ใน VirtualBox ครับ ต่อมาผมก็จะส่งไปพูดถึงการต่อเน็ตใน VirtualBox โดยผมจะส่งให้บิวรับหน้าที่ต่อในส่วนนี้ครับ
มาครับ เราก็มาส่วนของการต่อเน็ตใน VirtualBox ครับ อย่างแรกเราก็กลับไปที่ Desktop ของเราก่อน แล้วก็ไปพิมพ์ search ว่า Network Connection แล้วมันก็จะมีขึ้นโชว์มา เราก็หาอันที่เกี่ยวข้องกับ VirtualBox Host เราก็ไป disable ทิ้ง ต่อไปก็คือการเช็ค ping โดยเราจะเข้าไปใน VirtualBox แล้วก็ไปเข้า CMD แล้วเราก็เขียน ping แล้วก็ตามด้วย IPv4 ของเครื่องเรา โดยเราสามารถเช็คได้โดยการกลับไปที่ คอมของเรา แล้วก็ไป CMD แล้วก็พิมพ์ว่า IP config มันก็จะขึ้นโชว์มา หลังจาก ping เสร็จแล้ว มันก็จะมีการ ส่งข้อมูลมาว่า ping สำเร็จ ก็คือบอกเวลา แล้วก็บอกว่าส่งข้อมูลกันได้ ต่อไปก็เป็นการลอง ping กับ IP ของ Google ดูมั่งว่าใช้เน็ตได้จริงๆ ก็ ใช้คำสั่ง ping แล้วก็ 8.8.8.8 หลังจาก ping เสร็จเราก็จะได้ว่า มันก็ส่งข้อมูลหากันได้จริงๆ
สวัสดีครับผมนาย Norawit Chanjuti นะครับ ต่อมาจะพูดถึงการอัปเดตระบบปฏิบัติการ Ubuntu ครับ ครับใน Command Prompt ครับพิมพ์ว่า sudo apt get update ครับ โอเคครับ ก็หลังจากพิมพ์ไปจะขึ้น list มาครับผม list ที่อัปเดต ต่อไปครับเราก็พิมพ์ว่า sudo apt get upgrade ครับเพื่อทำการอัปเกรดระบบของเรา นะครับจะมีข้อความขึ้นมาก็ให้พิมพ์ y ตัวใหญ่แล้วกด enter นะครับเพื่อเริ่มการอัปเกรด นี่ก็จะเป็นหน้าตา ต่อไปครับ ครับเมื่ออัปเกรดเสร็จแล้วเราก็พิมพ์ sudo reboot ครับเพื่อทำการ reboot ระบบปฏิบัติการอีกครั้งหนึ่งครับ ครับผมก็จบเพียงเท่านี้ครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ